นะคะ นักเรียนบอกพร้อมแล้วเมื่อไหร่ครูจะสอนสักที โอเค อ่า ทีนี้เราก็มาดูเนื้อหานะคะ อ่า ใน ในคาบแรกนะคะ นักเรียน ในคาบแรก ในคาบแรกนะคะ ก็ง่ายๆไปก่อน มาหน่วยที่หนึ่งเลย เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก็มาที่หัวเรื่องเลยนะคะ หัวเรื่องก็คือ อ่า ความหมายของสมการนะคะ ความหมายของสมการ สอง ความหมายของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สมการเชิงเส้น การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว แล้วก็การประยุกต์ใช้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว มาดูความหมายของสมการนะคะ สมการคือประโยคที่แสดงการเท่ากันของจำนวนโดยมีสัญลักษณ์เท่ากับนะคะ แสดงการเท่ากันนะคะ ซึ่ง อาจมีตัวแปรหรือไม่มีตัวแปรก็ได้นะคะ นักเรียนขอให้มันมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ นักเรียนก็สังเกตดูนะคะว่า มีเครื่องหมายเท่ากับไหม ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับก็แสดงว่า เป็นสมการนะคะ ก็แสดงว่าเป็นสมการ เป็นสมการ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า มันจะมีคำว่าอสมการนะคะ นักเรียน จะมีคำว่าอสมการ อันนี้ อันนี้ก็คือคำว่าสมการเนาะ อันนี้ก็คือคำ คำว่าสมการ แต่มันจะมีคำว่าอสมการ สมการจะมีเครื่องหมายเท่ากับ แต่ถ้าเป็นอสมการ อสมการ เอ๊ะ ปากกาครูเป็นอะไร ปากกาครู เดี๋ยวสักครู่นะนักเรียนสักครู่ นักเรียนไม่ต้องรีบนะคะ จริงๆเราเรียนด้วยกันทั้งหมดสองชั่วโมงนะคะ ครูจะไม่อัดวิดีโอถึงสองชั่วโมงแน่นอนนะคะ ครูสอนอีกแป๊บเดียวนะคะ ครูสอนอีกแป๊บเดียว เอาแค่วันละนิดเนาะ นิดหน่อยพอ นี่ปากกาปากกาเมาส์ จริงๆครูมีปากกาเมาส์นะคะนักเรียน แต่ว่ามันมีความขัดข้องนิดนึง ครูครูก็ test แล้วนะ รอบแรกครู test แล้ว แต่ว่ามัน มันขัดข้องนิดนึง อ่าคำว่าอสมการ โอ้ตายแล้ว อ่ามันจะมีเครื่องหมายไม่เท่ากับเนาะ โอ้ตายแล้ว โอเค ไม่เป็นไร อ่า นักเรียนคะ ถ้าสมมติว่ามันมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ก็คือสมการ แต่ถ้าเมื่อไหร่มัน มันเป็นเครื่องหมายอย่างอื่นที่ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับ เขาเรียกว่า อสมการนะคะ อ สมการ แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าอสมการ อย่างเช่นเครื่องหมายอะไรนะคะ อย่างเช่นเครื่องหมาย ไม่เท่ากับ อ่า เครื่องหมายไม่เท่ากับ เครื่องหมายไม่เท่ากับ เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า อ่า นี่เครื่องหมายน้อยกว่า อันนี้เครื่องหมายมากกว่า นะคะ อ่า มาก น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับนะคะ อันนี้เขา เขาเรียกว่าอสมการนะคะ อาจจะมีตัวแปรหรือไม่มีตัวแปรก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูความหมายของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว มาดูสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคือสมการที่มีตัวแปรเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ มีตัวแปรเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ และเลขชี้กำลังสูงสุด เลขชี้กำลังสูงสุดของตัวแปรมีค่าเท่ากับหนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่ง นะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่ง แต่ถ้ามี เลขชี้กำลังเป็นสองเมื่อไหร่ก็คือจะไม่ใช่นะคะ จะไม่ใช่สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น นักเรียน อืม แยกแล้ว โอเคนะคะ ต่อไป อ่า มาดูตัวอย่างนะคะ องค์ประกอบของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ จากความหมายของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ เมื่อพิจารณาแล้วสามารถแยกส่วนประกอบได้ดังต่อไปนี้นะคะ เช่น ห้า เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบสี่นะคะ ตัวแรกนะคะก็คือตัว x ตัว x ก็คือตัวแปร และก็เลขห้านะคะ เลขห้าก็คือสัมประสิทธิ์ของตัวแปร และก็เลขหนึ่งและเลขสี่นะคะ เขาเรียกว่าค่าคงที่นะคะ ค่าคงที่ รูปแบบทั่วไปของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ax บวก b เท่ากับสี่ ax บวก b เท่ากับสี่ เมื่อ a b c เป็นค่าคงที่นะคะ และ x เป็นตัวแปร และเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ อันนี้จะเป็นรูป รูปแบบนะคะ เป็นรูปแบบของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ต่อไปมาดูนะคะ การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ก็คือการหาคำตอบของสมการนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นจำนวนที่เอามาแทนที่ตัวแปรนั้นๆแล้วนะคะ จะทำให้สมการเป็นจริง มันก็จะมีสมบัติ สมบัติการเท่ากันของจำนวนจริงอยู่ดังนี้นะคะ กำหนดให้เมื่อ a b c เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ มาดูสมบัติที่หนึ่ง สมบัติที่หนึ่งก็คือสมบัติการสมมาตรนะคะ สมบัติการสมมาตร ก็คือ a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a นะคะ ตัวอย่างก็คือ x เท่ากับห้า แล้ว ห้า เท่ากับ x แล้ว ห้า ห้า เท่ากับ x แล้ว x ก็จะเท่ากับห้าด้วยนะคะ สอง เอ็กซ์ บวกสาม เท่ากับห้า แล้ว ห้า ก็ต้องเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม ด้วยนะคะ ก็คือสลับฝั่งกันเฉยๆนั่นเอง a เท่ากับ b b เท่ากับ a นะคะ แค่สลับฝั่งกัน ต่อไปสมบัติการถ่ายทอดนะคะ สมบัติการถ่ายทอดก็คือ ถ้า a เท่ากับ b แล้วนะคะ และ b เท่ากับ c นะคะ ดังนั้น a ก็ต้องเท่ากับ c ด้วยนะคะ เนี่ย a ก็จะเท่ากับ c ด้วย ตัวอย่าง a เท่ากับ b b เท่ากับห้า แสดงว่า a ก็ต้องเท่ากับห้าด้วยนะคะ a ก็ต้องเท่ากับห้าด้วย x เท่ากับ สอง วาย นะคะ สอง วาย เท่ากับแปด แสดงว่า x ก็เท่ากับสิบแปดด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สาม สมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันนะคะ สมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน อืม ทำยังไงนะคะ A เท่ากับ B แล้ว A บวก B เท่ากับ B บวก C บวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน แสดงว่าอันนี้บวกด้วยจำนวนอะไรที่เท่ากันคะ ก็คือบวกด้วย C ใช่ไหมคะ อ่า บวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน แสดงว่าสองฝั่งนี้ก็ยังเท่ากันอยู่นะคะ เขาบอกว่าถ้า A เท่ากับ B แสดงว่าถ้าเอา C มาบวกเข้า อ่า เอา C มาบวกเข้า A กับ B แสดงว่าทั้งสองฝั่งนี้ก็ยังเท่ากันอยู่ เพราะบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันนะคะ อย่างเช่น x เท่ากับ สิบสอง อ่า เอา x บวกสาม แล้วก็เอา สิบสอง บวกสาม นะคะ อันนี้ก็ยังแสดงว่าสองฝั่งนี้ยังเท่ากันอยู่นะคะ สองฝั่งนี้ยังเท่ากันอยู่ ก็คือนำสามมาบวกทั้งสองข้างของสมการนั่นเองนะคะ อ่า อีกตัวอย่างหนึ่ง a บวกเจ็ด เท่ากับ สิบสาม แล้ว a บวกเจ็ด บวกลบเจ็ด อ่า เท่ากับ สิบสาม บวกลบเจ็ด แสดงว่าอันนี้ก็คือการนำลบเจ็ดนะคะ มาบวกเข้าทั้งสองข้างนั่นเอง ก็ยังทำให้สองฝั่งนี้เท่ากันอยู่นะคะ เป็นการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน ต่อไปสมบัติข้อที่สี่นะคะ เป็นสมบัติการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันนะคะ A เท่ากับ B นะคะ แล้ว A คูณ C เท่ากับ B คูณ C เขียนติดกันนี้ก็คือแปลว่าคูณกันนะคะ แปลว่าคูณกัน เมื่อ C ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ มาดูตัวอย่าง x บวกสามเท่ากับสิบสอง x บวกสามเท่ากับสิบสอง แล้วนำอะไรมาคูณคะ นำห้ามาคูณ